เอ๊ะทำไมข้าวของอยู่ๆมันลอยอย่างนี้เนี่ยหรือว่า อ๋อ ช่วยฉันด้วยค่ะ ทุกคนอ๋อก็คือมีชาวเมืองมาหาเสียงนะคะ ถ้าฉันจะช่วยคุณหาเสียง ฉันจะต้องได้วู้ฮูค่ะ เออคุณอุ้ยแล้วผู้ชายข้างหลังคืองานดีมาก เพนนีจ๊ะแล้วช่วงนี้เธอเห็นคุณอากิระบ้างไหม เอ้ย ฉันไม่ได้รับการติดต่อจากเขาเลยแม่เธอฉันว่าเธอก็ฉันท้องแล้วค่ะ
ผมดีใจกับคุณมากนะครับ ว่าแต่เรื่องที่
โอ๊ยปวดท้องจังเลยอะค่ะ โอ๊ย ทุกคนตอนนี้คือเจนนี่จะคลอดแล้วนะคะ โอ๊ยปวดท้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งร้อย Baby Challenge นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันก่อนนะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย เอ๊ะทำไมข้าวของอยู่ๆมันลอยอย่างนี้เนี่ยหรือว่า อ๋อ ช่วยฉันด้วยค่ะ ฉันโดนถูกทำร้าย ฉันอยู่ห้องหนึ่งสามหนึ่งสามอะค่ะ ช่วยฉันหน่อยได้ไหมคะ นะคะ ฉันรู้ว่าคุณใจดี ช่วยปลดปล่อยวิญญาณฉันหน่อยแล้วจะให้ฉันปลดปล่อยวิญญาณเธอยังไงนะจ๊ะ ก็ หาโกรธแล้วก็ปลดปล่อยวิญญาณฉันออกไปอะค่ะ โอ๊ย ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ฉันเพิ่งมีปากเสียงกับยายห้องหนึ่งสามหนึ่งสามอยู่ นั่นแหละค่ะคือคนที่ทำร้ายฉัน ฉันเป็นเพื่อนสนิทของเขาและเป็นรูมเมทของเขา ช่วยฉันด้วยนะคะ ฉันจะไม่รับปากเธอหรอกนะว่าฉันจะปลดปล่อยดวงวิญญาณของเธอได้ไหม แต่ยังไงฉันจะเต็มใจช่วยนะจ๊ะ นอกจากภารกิจมีลูกแล้วเรายังต้องมีภารกิจปลดปล่อยดวงวิญญาณอีกนะคะแต่ตอนนี้นะคะน้องมิโกโตะต้องการอะไรอ่ะเออแม่ครับผ้าอ้อมของผมมันเปียกอ่ะ แม่ช่วย เอ่อเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ผมได้ไหมคะเออได้จ้ะลูกทุกคนตอนนี้คือผ้าอ้อมของน้องเนี่ยเปียกชื้นนะคะเดี๋ยวเราต้องเอาทำการเปลี่ยนผ้าอ้อมให้น้องนะคะแม่ครับเอ้ยแม่ใจดีจังเลยอ่ะ เออแม่ใจดีกับหนูอยู่แล้วจ้ะไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาน้องนะคะเจนนี่ไปเปลี่ยนผ้าอ้อมให้มิโกโตะนะคะ มาจ้ะนอนลงนะจ๊ะมิโกโตะว่าแต่ที่นอนตรงนี้เนี่ย หนูอะตัวยาวกว่าที่นอนแล้วนะอ๋อแสดงว่าผมจะโตแล้วใช่ไหมครับเนี่ยเอ้ยก็ไม่แน่นะจ๊ะ อาจจะเร็วๆนี้ก็ได้อ๋อเฮ้ยผมจะใกล้จะได้เติบโตแล้วสิครับแต่ก่อนจะไปเติบโตนะคะเราก็จะต้องนี่เลยมาสอนลูกเรานะคะให้หัดพูดหัดเดินแล้วก็ทำทักษะให้เต็มก่อนนะอ่ามิโกโตะอันนี้เรียกว่าอะไรคะกระต่าย อันนี้กระทะใช่ไหมครับใช่จ้าอันนี้กระทะจ้า อ่า และอันนี้นะจ๊ะอันนี้อะไรอันนี้ชุงชังไม่ใช่จ้า อันนี้โถชักโครก ใต้คอนโดของเรามีอะไรเนี่ยมีประท้วงหรืออะไร อันโปรดเลือกเบอร์สามนะคะ เบื่อคุณวิกเตอร์แฟงแล้วค่ะ อยากได้คนใหม่อะค่ะ เลือกเบอร์สามนะคะ สู้ๆค่ะ ทุกคนอ๋อก็คือมีชาวเมืองมาหาเสียงนะคะให้กับอ๋อนักการเมืองมีนักการเมืองมาหาเสียงนะคะอ๋อฉันก็อยากได้คุณเหมือนกันค่ะสู้ๆค่ะเบอร์สามค่ะ สู้ๆนะคะแล้วเจนนี่หนูไปหาเสียงช่วยเขาอะไรเนี่ย งงไปหมดแล้วนะ เอ่อคุณอากิระโทรมานะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่รับสายละกันเพราะว่าเราจะหาเสียงช่วยผู้นะคะเดี๋ยวแนะนำตัวอย่างสุภาพกับเอ่อนักการเมืองนะคะ อ่าสวัสดีค่ะไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะโอ้สวัสดีครับผมฮันครับ อ๋อ คุณฮันคุณฮันเบอร์สามเหรอคะ เออเป็นยังไงบ้างคะการเลือกตั้งในครั้งนี้ โอ้ยแล้วผู้ชายข้างหลังคือฮันดีมากเออผมก็มั่นใจนะครับว่าผมเอ่อ น่าจะชนะ การ เลือกตั้งในครั้งนี้ว่าแต่คุณคนสวยเนี่ยเอ่อ อยากจะช่วยผมหาเสียงหรือเปล่าครับ อ่ะ ฉันอยากช่วยคุณหาเสียงมากๆเลยค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าฉันจะช่วยคุณหาเสียงคุณช่วยอะไรฉันอย่างหนึ่งได้ไหมคะถ้าฉันจะช่วยคุณหาเสียงฉันจะต้องได้วู้ฮูค่ะ เออคุณล้อเล่นกับผมหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยนี่เธอฉันได้ยินว่านักการเมืองคนใหม่หล่อแซ่บมากเลยนะ ก็แซ่บอยู่นะแต่ว่าก็แก่ไปนิดนึงอะแล้วยังไงจ๊ะแล้วภารกิจมีลูกของเธอน่ะเธอจะไม่ทำต่อหรอเยเจนนี่อ่ะก็ต้องทำอยู่แล้วจ้ะ ฉันก็ต้องหาเป้าหมายเรื่อยๆน่ะหอยยังจะหาเป้าหมายอีกนะเยเพนนีพิซซ่านี่คือวุ่นวายกับเรามากเลยนะทุกคนแล้วตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเอ่อซักผ้าก่อนนะคะโชคดีที่มีเครื่องอบผ้าเนาะเพราะไม่งั้นเนี่ยฝนตกขนาดนี้ผ้าต้องเปียกแน่นอนเลยนะคะเออชึบ เอ้ยระวังไฟไหม้ด้วยนะจ๊ะช่วงนี้ได้ข่าวว่าเตาอบไฟไหม้แหมเธอก็พูดไป ฉันเนี่ยซื้อมาอย่างดีเลยนะเนี่ยชึบเออชึบ นี่แน่นี่แน่ เห็นไหมปลอดภัยจะตาย ก็คือเราเห็นในกลุ่มนะคะ The Sim Thailand เนี่ยเขาก็จะบอกว่า ระวังเตาอบเอ่อเครื่องซักผ้าเนี่ยไฟไหม้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะไฟไหม้แล้วก็ไฟคลอกซิมของเราตุยได้นะคะทุกคนโอ้ยเพนนีเขาก็เป็นห่วงเจนนี่อยู่นะ เพนนีจ๊ะแล้วช่วงนี้เธอเห็นคุณอากิระบ้างไหม เอ้ย ฉันไม่ได้รับการติดต่อจากเขาเลยแม่เธอฉันว่าเธอก็พอๆกับอากิระหน่อยนะ แม่เดี๋ยวเขาคิดถึงลูกเดี๋ยวเขาก็มาเองแหละจ้า ทุกคนคุณอากิระก็มาเยี่ยมเรานะคะกับลูกเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะมีเอ่อเหมือนจะมีเทศกาลนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะคะว่าเป็นเทศกาลอะไรนะคะเอ่อนี่เลยนะคะเป็นเทศกาลนิยามรักนะคะก็ เอ่อตั้งอยู่ที่คอนโดของเรานี่แหละเนาะท้องฟ้าเนี่ยก็ปลอดโปร่งอยู่นะคือมีโอกาสที่จะฝนไม่ตกนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราก็มาที่เทศกาลนี้ได้เลยนะคะ เอ้ย อ่ะปล่อยเด็กๆไว้ที่ห้องดีกว่าแอบมาหาผู้คนใหม่ดีกว่าเรา อืม ว้ายนี่มันอะไรอะคะสำหรับคนสวยอย่างคุณนะครับ อุ๊ยผู้ชายคนนี้งานดีอยู่นะทุกคน อ่ะว่าแต่ แล้วแล้วเขาเดินไปไหนอ้าวแล้วผู้คนนี้คือใครเออสวัสดีครับ เออชื่อเจนนี่ใช่ไหมครับเออใช่ค่ะเจนนี่เองค่ะ เออทุกคน เอ่อไม่ทราบว่าคุณอยู่ที่นี่นานหรือยังคะเดี๋ยวให้น้องโปรยดอกไม้ใส่ผู้ชายหน่อยนิดนึงนะคะเออ ผมอ่ะเพิ่งย้ายมาเหมือนกันนะครับฉันก็เพิ่งย้ายมาเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ เออผมยังไม่ได้ทราบชื่อของคุณเลยนะครับว่าคุณชื่ออะไร เออฉันชื่อเจนนี่อะค่ะเออแล้วมีพ่อหนุ่มคนนั้นเขาก็อยากคุยกับเราด้วยทุกคนคือแบบ คนอยากคุยกับเราเยอะมากนะคะเออดูซิว่ามีเป้าหมายไหนอีกนะคะเผื่อว่าเราจะได้มีเป้าหมายอื่นนะคะอ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวอย่างทรงเสน่ห์กับพ่อหนุ่มผมทองคนนี้ดู อุ๊ย วิ่งมาวิ่งมาแต่ว่าก็มีผู้หญิงผมทองอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะอ่ะแล้วฝนตกแล้วนะคะทุกคน แล้วทุกคนบางคนก็แตกตื่นนะคะแต่เราก็ไม่หวั่นบ่ยั่นนะคะสวัสดีค่ะชื่อเจนนี่นะคะไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะโอ๊ยโอ๊ยลมแรงจังเลยอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะให้เจนนี่นะคะไปเก็บพวกพืชนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยก็จะได้มีพืชพันธุ์ไว้เนาะเผื่อเอาไว้ปลูกนะคะเอ๊ะว่าแต่มีสตรอเบอรี่ไหมนะเดี๋ยวเราจะให้น้องนะคะมาเก็บมีดอกลิลลี่นะคะแล้วก็เหมือนจะมีพุ่ม แก้วมังกรหรือเปล่า อ้าว หรือว่ามีพุ่มอะไรแต่ว่าตอนนี้ให้เก็บหมดเลยละกันนะคะ นี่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 เก็บเลยเก็บไปเลยเก็บให้หมดนะจ๊ะนี่เก็บไปเลยจ้า อุ๊ยมีพ่อหนุ่มงานที่อีกแล้วทุกคนสองคนก็นั่งอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องเจนนี่นะคะ มาสั่งอาหารกินเนาะเพราะว่ามาที่งานเทศกาลเนี่ยเราก็ต้องมีสั่งอาหารด้วยนะคะ เอ่อคุณคนขายคะ ขอซูชิชิ้นหนึ่งอุ๊ยแต่ฟ้าร้องหนักมาก ทุกคน ฟ้าร้องหนักมาก ขอขอหยิบไปกินหน่อยโอ้ยโอ้ยตกใจมากเลยเมื่อกี้เสียงฟ้าร้องเนี่ยโอ้ย เฮ้ยฉันก็ตกใจเหมือนกันใจยี่หวานยี่หวานก็มางานเหมือนกันนะคะทุกคน คนคุณมิโกะก็มางานนะคะ เอ่อมิโกะจ๊ะ เสียงดังฟ้าร้องระวังตัวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวโดนฟ้าผ่านะจ๊ะ โอ้ยยังไงดีเนี่ยทุกคน คือผู้ก็หล่อเยอะนะเนี่ยอ้าวมีเลือดด้วยนะจ๊ะ คนนี้เขาอยากจะโปรยดอกไม้ให้กับเรานะคะแต่ว่าโปรยไม่สำเร็จนะคะ เอ่ออ้าวอ้าวลื่นอีกแล้วนะคะ ตอนนี้คือฟ้าร้องฟ้าผ่าฉ่ำแล้วซิมคือตกใจกลัวกันสุดนะคะ โอ้โหเจนนี่คือวิ่งหนีก่อนเลยโอ้ยหลบฝนตรงนี้ดีกว่านะเรา เฮ้ยกินเสร็จนี่กลับห้องเลยละกันไม่ไหวแล้วงานเทศกาลนี้โหดร้ายจริงๆอืมว่าแต่ซูชินี่มันซูชิอะไรกันนะทำไมมันอร่อยอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยฝนจะหยุดเมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ยหรือจะเอายังไงดีกลับห้องเลยละกันงำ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  และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวเราอ่ะอ้าว สวัสดีค่ะ คุณนักการเมืองเบอร์สามนี่เองโอ้สวัสดีครับ เอ่อ คุณฮันใช่ไหมคะใช่ครับผมตามมาหาคุณถึงห้องเลยนะเนี่ย เอ่อว่าแต่คุณจะช่วยเป็นหัวคะแนนให้ผมหน่อยได้ไหมครับก็อย่างที่บอกละค่ะ ว่าถ้าสมมติฉันจะได้เป็นหัวคะแนนเนี่ยฉันจะต้องฮู้กับคุณนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะจีบคุณฮันก่อนนะคะ ได้ไหมคะคุณฮัน ถ้าเจนนี่เสียตัวเจนนี่จะต้องได้เป็นแอร์เอ้ยไม่ใช่ ถ้าสมมุติว่าเจนนี่จะต้องช่วยคุณเจนนี่ก็จะต้องได้วูฮูนะคะ ก็คือไปรับปากอะไรกับเขาน่ะ ก็คือตอนนี้คุณฮันก็มีทรงเสน่ห์ด้วยนะคะอ้าวจับมือเราเฉย โอ้ยส่งจูบไปนิดนึงโอ้ คุณเจนนี่ผมเคลิ้มมากแล้วนะครับเนี่ย เออ คุณฮันคะอืม ทุกคนตอนนี้ก็คือน้องเจนนี่ของเราเนี่ยได้จูบแรกกับคุณฮันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปพยายามมีลูกกับคุณฮันก่อนนะคะ คุณฮันคะ เจนนี่พร้อมรับข้อเสนอกับคุณฮันค่ะ คุณฮันจะให้ทำอะไรเจนนี่ทำได้หมด แต่ตอนนี้เจนนี่ต้องทำภารกิจให้สำเร็จนะคะ เออได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมจะช่วยคุณ มีลูกให้ได้หนึ่งร้อยคนนะครับ อ่าขอบคุณนะคะคุณฮัน ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ เอ่อ ถ้างั้นเนี่ย เราพร้อมกันหรือยังคะ ไปแล้วนะคะทุกคนตอนนี้คือ คุณฮันกับเจนนี่เนี่ย ก็กำลังจะวู้ฮูกันแล้ว มาค่ะโอ๊ย ถ้าเจนนี่ต้องเสียตัว เจนนี่จะยอมทำทุกอย่างเพื่อคุณฮันค่ะ ทุกคนก็คือตอนนี้คือเจนนี่เนี่ยวูฮูกับคุณฮันแล้วนะคะ เดี๋ยววูฮูเสร็จเนี่ยเราก็จะต้องตรวจครรภ์เนาะ นี่เลยมาที่เอ่อโถชักโครกรอ เขายังวูฮูไม่เสร็จเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก่อน ครั้งเดียวพอนะคะ อ่ะ ไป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  รีบๆหน่อยนะคะทุกคน อ่ะ นี่เลย นะคะ มาตรวจสอบการตั้งครรภ์นะคะ คุณอากิระบอกว่าจะมาเยี่ยมเราที่บ้านนะคะ เออไม่รับสายคุณอากิระก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวไปตรวจไปตรวจก่อน เอ่อ ตอนนี้ผมต้องไปแล้ว คุณฮันจะไปแล้วเหรอ ทำไมคุณฮันรีบไปจังเลย เดี๋ยวก่อน จะท้องไหมเนี่ย อ่า ท้องนะคะ ตอนนี้ก็คือเจนนี่ท้องนะคะ เอายังไม่ได้บอกคุณฮันเลยอ่ะ คุณฮันเขาไปแล้วอ่ะทุกคน โอ๊ย หิวเลยนะเนี่ย โอ๊ย ต้องทำอะไรกินแล้วแหละ เพราะว่าเราจะต้องทานเพื่อลูก อาหารเลี้ยหล่อเลี้ยงลูกๆนะคะ เราต้อง เราต้องทานอาหารก่อนเนาะทุกคน แล้วก็มิโกโตะก็อยู่ได้นะ แบบสบายๆเลยนะ อ้าวพบปะ มิตรภาพ พี่ซาซ่าบอกว่า เป็นยังไงบ้าง เซอร์ไพรส์ใช่ไหมล่ะเซอร์ไพรส์อะไร คุณอากิระมาเซอร์ไพรส์ เดี๋ยวก่อนคุณอากิระมา เมื่อกี้คุณอากิระเกือบเจอเราวูฮูกับคุณฮัน เดี๋ยวมาทักทายคุณอากิระก่อน อ้าวคุณอากิระ มาไม่บอกเลยนะคะ เออผมไม่เสร็จไปแล้ว คุณเจนนี่ ไม่ ไม่รู้เหรอครับ เดี๋ยวนะยายเพนนีแอบแอบดูอยู่ เออไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เออพอดีว่าลืมมือถือไว้นะคะ ต้องขอโทษนิดนึงนะคะ เออผมอยากมาเยี่ยมมิโกโตะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเจนนี่จะรีบตอบแชทนะคะ ทุกคนตอนนี้คุณฮันมาเยี่ยมเราที่บ้านนะคะ อ่ะคุณฮันคะ ตอนนี้ฉันท้องแล้วค่ะ
ผมดีใจกับคุณมากนะครับ ว่าแต่เรื่องที่จะช่วยผมหาเสียงเนี่ย คุณเจนนี่ยังจะช่วยผมอยู่ไหมครับ
โอ้ยแน่นอนค่ะ ถ้ามีโอกาสเนี่ยฉันจะช่วยคุณหาเสียงนะคะ คุณฮัน อ้าว แล้วคุณฮันไปเลยเหรอ โอ้ย รู้สึกแพ้ท้องจังเลยอ่ะ อ๋อ เราจะได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายกันนะเนี่ย ทุกคนคือตอนนี้เรายังไม่มีสตรอเบอรี่นะคะ เราไม่รู้ว่าลูกของเราเนี่ยจะออกมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ก็หวังว่าเราจะสุ่มได้ลูกผู้หญิงเนาะ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราดูก่อนนะ เผื่อว่าลูกผู้ชายแล้วคุณฮันจะชื่นชอบนะคะ ดูดูก่อนว่าตอนนี้เนี่ยเจนนี่ต้องการอะไรนะคะ ต้องการขับถ่ายนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราให้น้องมาขับถ่ายก่อนเนาะ แล้วก็มีสุขลักษณะนะคะ ก็มีต้องการอาบน้ำ แล้วก็ต้องการเข้านอนนะคะ ก็เดี๋ยวให้น้องเนี่ยทำให้ครบทุกอย่างนะคะ เพราะว่าน้องจะได้เอ่อเลี้ยงลูกไปด้วยอย่างมีคุณภาพเนาะ ซึ่งตอนนี้นะคะน้องเจนนี่ก็ท้องอยู่ระดับที่สองแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเนี่ยก็จะน่าจะระดับที่สามนะคะ ส่วนมิโกโตะเนี่ยเราก็ให้เล่นแท็บเล็ตไปก่อนเนาะ เพราะว่าน้องจะได้ฝึกฝนนะคะอ่ะเดี๋ยวให้เจนนี่อาบน้ำด้วยเนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องต้องการเอ่ออาบน้ำนะคะ แล้วก็ค่าพลังงานเนี่ยลดลงต่ำมากนะคะ น้องก็จะต้องนอนเนาะ โอ้ยอาบน้ำฝักบัวร้อนๆดีกว่าเรา อืมสดชื่นจังเลยอ่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่อืมอืมอืมสระผม <laughs> ทุกคนเราชอบแอนิเมชันสระผมของซิมมากเลยอ่ะ ซึ่งจริงจังมากเลยนะคะ กับการอาบน้ำ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็จะให้น้องมิโกโตะนะคะ ฝึกสุขานะคะ ให้ถึงระดับสามเนาะ น้องจะได้เข้าสุขาเองได้นะคะ นี่เลยนะคะ ก็ต้องฝึกแบบนี้ อ่ามิโกโตะจ้าอืดแบบนี้นะจ๊ะเฮ้ยสู้ๆนะจ๊ะฮ่าตอนนี้ผมอึสำเร็จแล้วอะครับอึชึบอึชึบแม่ครับ แม่มีน้องเหรอครับ ใช่จ้ะ ตอนนี้แม่มีน้อง เฮ้ยผมจะได้เป็นพี่แล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยตื่นเต้นจังเลย เออ แม่ครับว่าแต่ถ้าสมมติว่า ผมมีน้องเนี่ย แม่จะรักผมไหม รักสิจ๊ะ แม่ต้องรักลูกทุกคนอยู่แล้ว จริงนะครับ แม่ต้องรักผมจริงๆนะครับ ทุกคนน้องกลัวโดนทอดทิ้งนะคะอะตอนนี้นะคะเราก็ทำการวาดภาพเนาะ เพราะว่าเราต้องหาเงินด้วยนะคะ คือมีอย่างเดียวไม่ได้นะ เราต้องหาเงินด้วย เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อนเนาะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเป็นชุดไหนดี อ่ะเป็นชุดนี้ละกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อ อยู่ช่วงเหมือนจะฤดูร้อนนะคะ อ่า นี่วาดรูปอะไรเนี่ย วาดรูปหมูเหรอ ก็ต้องหาเงินนะคะ ตอนนี้มีเงินอยู่ที่ สามหมื่น ซิมโมริออนนะคะ ก็น่าจะสามารถย้ายย้ายบ้านได้แหละ แต่ว่าใดๆเนี่ยเราก็จะต้องเอ่อมีเงินเยอะๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะลองชวนเอ่อเพื่อนบ้านมาไหม หรือว่าจะออกเดินทางดี หรือยังไงดีทุกคน อ่ะ แต่เดี๋ยวเราต้องถ่ายภาพวาดก่อนนะคะ นี่เลยกดขายเลยนะคะ ตอนนี้เนี่ยน้องตั้งท้องระดับสามแล้วนะคะ ก็อีกไม่นานเนี่ยน้องก็น่าจะใกล้คลอดแล้วนะคะทุกคน โอ้ย ช่วงนี้ก็ยังรู้สึกแพ้ท้องอยู่เลยนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยววาดภาพต่อ ให้วาดภาพเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าว่างเนาะ ลูกก็นอนแล้วนะคะ ก็ต้องวาดภาพแหละ ล่าสุดนะคะ เครื่องซักผ้าพังนะคะ เราก็ต้องซ่อมนะคะทุกคน คือเจนนี่เป็นได้ทุกอย่างจริงๆนะคะ แต่ถ้าไม่ซ่อมเนี่ยก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเกิดไฟไหม้ได้นะคะ แม่เก่งจังเลยอะครับ ซ่อมเครื่องซักผ้าก็เป็นด้วย อ๋อ แม่เก่งอยู่แล้วจ้า แม่ทำได้ทุกอย่าง แม่ แม่ไม่ทำตัวเลยนะครับเนี่ย เออว่าแต่จะเอาผมลงหรือไม่ยังเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะลงนะจ๊ะ นี่จ้า อืออืมอ๋อใช้งานได้ปกติแล้วนะเนี่ยเครื่องซักผ้า เฮ้ย แต่เราต้องฝึกพูดนี่นา เฮ้ยอยากได้บัตรคำจังเลยอ่ะ อ่ะ มิกาโตะจ๊ะ อยากได้บัตรคำเหรอจ๊ะ มามาเดี๋ยวแม่สอนนะจ๊ะ อ่าโอ๊ย แม่ แม่เป็นไรอ่ะ แม่ไหวไหมอ่ะ ไม่เป็นไรจ้ะ แม่แค่รู้สึกอาเจียนนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะสอนบัตรคำให้ มามามาเฮ้ย แม่ใจดีกับผมจังเลย เปล่าหรอก จริงๆก็คือแม่อยากให้หนูโตแล้วอะลูก แต่หุ่นตอนนี้คือน้องเจนนี่ก็คืออวบมากเลยอะทุกคน อันนี้เรียกอะไรจ๊ะ แปรงสีฟัน เก่งมากจ้ะ และอันนี้ล่ะจ๊ะ บรอกโคลี่อ๋ออันนี้บรอกโคลี่ครับผมรู้จัก โอ๊ย อันนั้นอะไรอะผมจำไม่ได้อะโอ้โห ทุกคนน้องคือละมุนมากเลยอะหน้าตาน้องคือแบบโตมาเนี่ยต้องแบบโตมาอย่างมีคุณภาพมากๆเลยสำหรับมิโกโตะ อ๋ ตอนนี้เนี่ยผมเข้าห้องน้ำเองได้แล้วนะ นี่แน่ใกล้จะระดับสามแล้วด้วย ทุกคนน้องเลื่อนระดับแล้วนะคะ เป็นระดับสามนะคะ มิโกโตะได้ฝึกการใช้สุขาอย่างเชี่ยวชาญในตอนนี้ โอ้ยทุกคน และตอนนี้นะคะ เหลือจินตนาการและการทรงตัวเนาะ เดี๋ยวจะให้มิโกโตะเนี่ยเล่น iPad ไปเลยนะกันนะคะ เพราะว่า น่าจะ ง่ายกับการพัฒนาทักษะนะคะ ส่วนคุณแม่เนี่ยต้องการไปฉี่นะคะ เพราะว่าตอนนี้ท้องใหญ่มากแล้วนะคะ เราเองคิดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ย น้องเจนี่ก็คงจะคลอดแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเราให้น้องมิโกโตะเนี่ยมาวาดภาพกันก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ วาดภาพลามะนะคะ มันเป็นยังไงเนี่ยวาดภาพลามะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ โอ้ยอยากวาดรูปจังเลยเนี่ยเออชืบอืมเฮ้ยพี่ๆครับ ผมวาดรูปสวยไหมคะ นี่โตขึ้นจะเป็นจินตกรเหมือนแม่ เฮ้ย จิตรกรไม่ใช่จินตกร อะไรเนี่ย จิตรกรนะมิโกโตะฮะฮะคุณเจนนี่จะคลอดแล้วเหรอเนี่ย อะไรตะลุงมาโวยวายเสียงดังอยู่หน้าห้อง ก็คนมันตกใจอะเนาะทุกคนแล้วคือ คุณอากิระมา เดี๋ยวก่อน คุณฮันก็มาด้วย แล้วคุณฮันวิ่งมา โอ้ย อะไรเนี่ย คุณเจนนี่ คนมีผู้ชายอีกคนนึงเหรอครับเนี่ย ใช่ค่ะ เขาเป็นพ่อของมิกาโตะเขาชื่ออากิระ โอ้โห คุณทำยังไงเนี่ย รถไฟจะไม่ชนกัน โอ้ยผมตกใจมากเลย ไม่รู้ผมจะตกใจอะไรกันก่อน ระหว่างคุณอากิระกับ การที่คุณกำลังจะคลอดเนี่ย เออ ไม่ต้องตกใจอะไรทั้งสิ้นค่ะ และตอนนี้นะคะ เจนนี่ก็กำลังจะคลอดแล้วนะคะทุกคน อ้าว คุณเจนนี่ คุณเจนนี่จะคลอดแล้วเหรอครับเนี่ย โอ้ย ฉันไปอยู่อะไรที่นี่เนี่ย โอ้ย ปวดท้องจังเลยอะค่ะ โอ้ย ทุกคนตอนนี้คือเจนนี่จะคลอดแล้วนะคะ โอ้ยปวดท้องมากเลยอะ อ่ะ ยินดีด้วยคุณได้ลูกชาย เดี๋ยวชื่อนี้ละกันนะคะ ชื่อน้องออนิวนะคะ ทุกคนก็สามารถตั้งชื่อลูกช่วยเราได้นะ สามารถเม้นกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ชื่อลูกๆของทุกคนนะคะ มาตั้งให้นะคะ โอ้ยออนิวจ้า แม่แม่ <laughs> ลูกตัวขาวจั๊วเลย ทุกคน แต่ว่าพ่อเป็นแบบผิวเข้มนะเนี่ย เอ๊ะ หรือว่ายังไง อ่ะเดี๋ยวเราจะคุยกระซิบกระซาบกับลูกก่อนเนาะ แล้วก็ให้น้องเติบโตเลยละกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณฮัน ลูกเราน่ารักไหมคะ ทุกคนคือแบบ เอาจริงๆนะ น่ารักไม่น่ารักเนี่ย เราต้องรอดูตอนโตนะ อ่ะ เดี๋ยวเลือกเลยนะกันนะคะ นี่เติบโตนะคะ มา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 ฮะ แม่ครับ น้องจะโตแล้วเหรอเนี่ยคลอดยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยนะเนี่ย เฮ้ย ผมอยากดูน้องตอนโตจังเลยอะครับ มาจ้ะ มาดูได้เลยจ้ะ นี่แหละ ออนิวนะคะ หนึ่ง สอง สาม ออนิวเป็นเด็กขี้แยนะคะ เอ้า ซิมเด็กขี้แยนี่คือแบบวุ่นวายเลยนะเนี่ย เอาดีๆ โอ้โห โตแล้วเหรอเนี่ย นี่นะคะ น้องออนิว โอ้ ตาสีฟ้าเหมือนคุณพ่อเลย มีความผิวแทนนิดๆนะคะทุกคน เพราะว่าคุณพ่อคุณฮันเนี่ยน่าจะเป็น มีเชื้อสายละตินนะคะ ฮะ อ๋อ นี่นะคะทุกคน หน้าน้องออนิวนะคะ ก็คือมีความคมเข้มเหมือนคุณพ่อนะคะ ตาสีฟ้า คือแบบดีงามมาก ทุกคนบอกเลยว่าเกมไม่แกล้งหน้าน้องนะ คืออันนี้เนี่ยเราก็ใส่ skin เพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็เปลี่ยนทรงผม แล้วก็ ใส่เหมือนคอนแทคเลนส์เนาะให้น้องนะคะ เมื่อกี้ก็เป็นชุดทางการชุดปาร์ตี้ชุดนอนนะคะ แล้วก็ชุดหน้าร้อนนะคะ แล้วก็ชุดหน้าหนาวนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมคะ ถ้าสมมติว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด่นด้วยนะคะ คอมเมนต์กันพูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ น้องเจนนี่เนี่ยจะสามารถปลดปล่อยดวงวิญญาณได้ไหม และผู้คนต่อไปของเจนนี่จะเป็นใคร ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้เจนนี่ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน